โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมลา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  Roblox นะครับผม map Bombardiro Crocodilo Prison Run Obby Escape นะครับผม <laughs> ชื่ออย่างยากเลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนั้นมันคือนี่ มันคือจระเข้นะครับจระเข้เครื่องบินนะฮะใช่ Bombardiro Crocodilo นะฮะ Crocodilo นี่น่าจะมาจาก crocodile นะฮะจระเข้ <laughs> วันนี้เราจะมาหนีคุณจระเข้เครื่องบินกันนะครับผมขอเรียกเป็นชื่อไทยที่มันง่ายๆแล้วกันเนาะ Bombardiro Crocodilo นี่มันพูดยากเกินไปนะครับผมใช่โอ้ย มีจระเข้แตงโมด้วยเหรอเนี่ยนะฮะตัวนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนมันน่ารักจังเลยอ่ะโอเคดังนั้นเราก็มาเริ่มกันเลยละกันนะคะปะลุยกันเลยนะฮะแบบนี้เป็นแบบแนว Prison Run Escape นะครับผมอีกแมปหนึ่งนะที่ดูน่าสนใจนะครับมันน่าสนใจเพราะว่าชื่อมันแปลกมากเลยแล้วเจ้าตัวจระเข้นี้ก็กำลังฮิตมากๆนะฮะผมเห็นผ่านหน้าผ่านตาใน TikTok มาเยอะมากเลย <laughs> สำหรับเจ้าชื่ออะไรนะแป๊บนึงนะ Bombardiro Crocodilo <laughs> ชื่อแปลกมากทุกคนโอเคอ่ะ ตก โธ่ เขาตั้งใจให้เราตกหรือว่ายังไงอะเมื่อกี้นะครับน่าจะตั้งใจให้เราตกปะ เออใช่ใช่เขาตั้งใจให้เราตกแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้มันเป็นเส้นทางใหม่แล้วนะฮะ โอเค ชึบ เราไต่เชือกมานะฮะ อ่าฮะมันเป็นคล้ายๆเหมือนทางม็อบวาร์ปอะทุกคน นี่ไงอันนี้เป็น พื้นป้อมนะครับเรากระโดดมาเหยียบพื้นตรงนี้แล้วก็ตกลงไปข้างล่างทุกคนนะฮะเขาตั้งใจให้เราลงมาอยู่แล้วนะครับ กดปุ่มที่นี่โอเคได้เลย พอจึ๊บกดปุ่มแล้วก็ไปกันเลยวิ่แถวนี้ป่าเยอะมากเลยทุกคนต้องการประแจนี่เจอประแจแล้วทุบเลยนะฮะ มีแต่พื้นป่า ตกลงมาเจออะไรเนี่ยแมมมอส นะฮะไม่ใช่แมมมอสพูดผิดช้างปกตินะฮะเพราะว่าแมมมอสต้องมีขนเนาะช้างปกติที่ ผสมพันธุ์กับกระบองเพชร <laughs> เฮ้ย แถวนี้มีแต่ป่าเต็มไปหมดเลยนะฮะสีเขียวเข้ากันกับเจ้าชื่ออะไรนะ Bombardiro Crocodilo นะฮะมากๆเลยค่อนข้างเหมาะเลยเพราะว่า มันเขียวกระจีนะฮะจริงแล้วนี่อะไรอะ ใครอะ ตัวอะไรเนี่ย อุ้ยเดินได้ด้วยนะฮะอ๋อน่าจะเป็นคนแน่ๆเลยแต่เขาเปลี่ยน skin ตัวละครเฉยๆนะฮะ โอเคโอ้สวัสดีครับ กดปุ่มกดปุ่มนี้แล้ว Bombardiro Crocodilo กำลังไล่ตามเราอยู่ <laughs> <coughs> จะพูดชื่อนี้ทีไรแล้วมันแบบ ตลกอะนะฮะขอเรียกคุณจระเข้เครื่องบินแล้วกันนะฮะ มันง่ายดีทุกคน ไปกันเลยลงข้างล่างโอเค เรามาโผล่ที่ไหนเนี่ย อุ้ย พื้นพังนะฮะ โอ้โอ ฉลามนะฮะนี่มันเจ้าฉลามที่เราหนีเมื่อวานนี่ทุกคนฉลามตัวนี้ชื่ออะไรนะลืมแล้ว <laughs> ทาราเลโลทาราลาใช่ไหม ใช่ เทลาเลโลเทลาลาทาราเลโลทาราลานะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเทลาเลโลเทลาเลโลเทลาลาหรือว่าทาราเลโลทาราลาไม่ทาก็เทแหละวะนะฮะ <laughs> แต่ที่แน่ๆคือเขาเฝ้าข้างล่างอยู่นะครับเขาตามเรามาจากแมปที่แล้วหรือเปล่าเนี่ย ต้องเดินหลบหลบอย่าให้เขาเห็นนะฮะเฮ้ยโอเคเหมือนเขาจะไม่เห็นนะฮะ อุ้ยตกใจหมดเลยนึกว่าจะเห็นเรานะฮะทาราเลโลทาราลา อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อให้ลงไปทางนี้นะทุกคน หยิบเสียมมาแล้วก็ลงไปข้างล่างใช่ไหม อ่าฮะ อุ้ยสิงสาราสัตว์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะที่นี่ แล้วก็อะไรเนี่ยทำไมป่าเขียวกจีถึงมาอยู่กับหิมะได้นะครับอันนี้ใช่หิมะปะเนี่ย แต่ไม่น่าใช่หิมะแล้วล่ะเพราะว่ามัน หิมะไม่น่าอยู่คู่กับป่าเขียวขจีได้มันน่าจะเป็นแค่ พื้นที่ถูกทาสีด้วยสีขาวนะฮะ <laughs> ใช่เพราะถ้าเกิดว่ามันเป็นหิมะต้นไม้ไม่น่าเจริญเติบโตได้นะทุกคนนะฮะใช่ไหม แล้วอันนี้เหยียบได้ปะเนี่ยมันเป็นโอเคเหยียบไม่ได้นะครับผมกำลังจะบอกว่ามันเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะแบบว่า ขอนึกคำก่อนนะอ่ะตายได้ไงอ่ะไม่ได้ออกไปข้างนอกซะหน่อยโอ้แย่เลยนะฮะขอนึกคำตรงนี้แป๊บหนึ่งนะทุกคนมันคือ พื้นโปร่งแสงนะครับเพราะงั้นไม่น่าเหยียบได้ซึ่งก็เหยียบไม่ได้จริงๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวก้อนหินก็จะลงมาอีกแล้วโอเคมันลงมาละ หลบดีๆนะฮะ ทางไปต่ออยู่ที่ไหนไม่ใช่ตรงนี้เนาะ เราจะต้องอ๋อนั่นคือทางไปต่อทุกคน นะฮะอยู่หลังจากก้อนหินนะครับ วิ่งไปเลยย่าสวย อุ้ย มีทางลับด้วยนะฮะทางลับจะพาเราไปที่ไหนนะ ชึบ มันเป็นประตูหลังไอ้นี่หลังทางเนินก้อนหินนะฮะทุกคน อุ้ยน้ำอ่ะนี่มันตรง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 ซ่าเฮ้อ <laughs> พี่มาผิดที่เปล่าครับอ่ะ ผมโดนฆ่า พี่ตรงตรงโหดจังอ่ะนะฮะไปที่ไหนก็โหด เฮ้ยคุณมาผิดเรื่องนะครับคุณพี่ตรงตรง คุณมาผิดเรื่องจริงๆผมบอกเลยนะฮะ นี่มันเรื่องของพี่อะไรนะคอกโคไดอะไรนะ ชื่ออะไรนะต้องหยุดเปิดหน้า Roblox ไปอ่านชื่อทุกทีเลยนะฮะเพราะว่าจำไม่ค่อยได้ บอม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 โบลีโด ชมเอ้ยใช่อย่างงี้บอกว่าวะเนี่ย นะ Bombardiro Crocodilo Bombardiro Crocodilo <laughs> ชื่อเขาอ่านยากจริงๆนะฮะเฮ้ยน้องบอกถ้าชื่อเขาจะอ่านยากขนาดนั้นแล้วพี่จะจำชื่อเขาไม่ได้ขนาดนี้พี่จะอ่านทำไมล่ะครับทำไมพี่ไม่เรียกเหมือนที่พี่บอกว่าพี่จะเรียกเขาเป็นจระเข้เครื่องบินนั่นน่ะสินะฮะ <laughs> โอเคโอเคผมจะพยายามเรียกเป็นจระเข้เครื่องบินนะ ฮะผมจะไม่พยายามนึกชื่อ ที่แท้ทรูของเขาแล้วนะครับผมจะเรียกเขาเป็นจระเข้เครื่องบินไปเลยแล้วกันเนาะทุกคน วิ่ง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  วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเลย วิ่งไปอย่าหยุด วิ่งไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อย วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งลดความอ้วนช่วงนี้ยิ่งอ้วนๆอยู่เพราะว่าช่วงสงกรานต์กินเยอะ <laughs> นะฮะช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานี้ผมกินเยอะมากเลยทุกคนผมอ้วนเอาอ้วนเอานะฮะตัวแผ่ขยายออกไปด้านข้าง เฮ้ยแม่บอกว่าไม่เป็นไรลูก ชอบที่ลูกอ้วนอยู่เหมือนกันเพราะว่าแบบเป็นเด็กอ้วนแล้วน่ารัก <laughs> มันน่ารักแต่มันไม่หล่อนี่แม่ เดี๋ยวสาวไม่รักนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวไม่มีแฟน เฮ้ยชุบ แม่รักแต่สาวไม่รักทำใจบ่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้ต้องกินน้อยๆจะได้กลับไปผอม ช่วงนี้อ้วนมากเลยทุกคน ตัวขยายตัวขยาย ตัวขยายแบบ ไอเนี่ย เห็นไอตัวนั้นปะอะไรนะ ชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้นะครับเป็นตัวใหญ่ๆอ้วนๆนะฮะ ช่างมันเถอะเนาะนะฮะ <laughs> นึกชื่อไม่ออก <laughs> เฮ้ยแต่มันตัวใหญ่มากเลยนะฮะแล้วแบบ เหมือนผมตอนนี้ แต่นึกชื่อมันไม่ออกนะฮะถ้าพูดชื่อไปน้องๆอาจจะอ๋อแต่ว่าผมจำชื่อไม่ได้นี่สิคือปัญหา <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับ เฮ้ยเอาเป็นว่าเข้าใจกันว่าอ้วนมากเลยตอนนี้นะฮะก็พอแล้ว เอ้ย แย่จริงๆแย่ชะมัด ฮึบ วิ่ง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  ที่นี่คือที่ไหน โอ้ยมีพัดลมอยู่แล้วก็มีเถาวัลย์ด้วยแฮะ เฮ้ย แมปนี้ป่าเยอะมากเลยทุกคนมีแต่ป่า นะฮะมองทางไหนก็เจอแต่ป่า มองทางไหนก็เจอแต่ต้นไม้นะฮะ แสดงว่าเจ้าตัวจระเข้เครื่องบินจะชอบเขาเรียกไงนะ ชอบธรรมชาติใช่ใช่ใช่เจ้าจระเข้เครื่องบินท่าทางน่าจะชอบธรรมชาติน่าดูนะฮะเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งแวดล้อม คือแบบทุกที่ในแมปนี้ต้องมีป่านั่นมันอะไรอ่ะ อุ้ย เราต้องสู้กันเหรออ้าวแล้วทำไมเลือดเขาถึงเหลือครึ่งหลอดอ่ะทุกคน เขาโดนใครยิงมาก่อนหน้านี้แล้วแน่ๆอ๋อโดนคุณผู้หญิงผมสีชมพูยิงมาก่อนหน้านี้แน่ๆนะฮะเลือดเหลือครึ่งเดียวขอบคุณนะคะผมไปก่อนเด้อ โอ้ยตัวนี้ก็มีพ่อหนุ่มเบคอนด้วยหรือว่าพ่อหนุ่มเบคอนเป็นคนยิงไว้ปะไม่รู้เหมือนกันนะฮะขอบคุณทุกคนผมเลยฆ่า เขาง่ายมากๆเลยนะฮะใช่ <laughs> เฮ้ย นินจากาแฟผมฆ่านินจากาแฟง่ายมากเพราะว่าเพื่อนยิงเอาไว้นะฮะ ยิงเอาไว้เลือดเหลือแค่ครึ่งหลอดเองอ่ะ ทำดีมากทำดีมากโอ้เลเซอร์ เลเซอร์เต็มไปหมดเลยนะครับ หลบเลเซอร์ดีๆ หลบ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  ระวัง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  โอเค ถึงแล้วนะฮะ ดึงดึง checkpoint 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 point point อย่าเดินข้ามสะพานนะฮะระวังเผลอสะดุดล้มตกเด้อถ้าตกขึ้นไปนี่ตายเลยนะเพราะว่าข้างล่างมีหนามเต็มไปหมดเลยอ้าวสวัสดีครับคุณจระเข้เครื่องบินนะฮะ ตายซะ อุ้ยตัวใหญ่แล้วยิงง่ายจัง <laughs> เฮ้ยไอ้ทำไมผมยิงเขาไม่โดนโอเคโดนแล้วนะฮะฮ่าฮ่าตายซะผมจะขอเรียกชื่อจริงๆของคุณเพื่อเป็นการไว้อาลัยแล้วกันนะคุณอะไรนะ Bombordiro Crocodilo นะฮะขอให้ไปสู่สุคตินะครับ เฮ้ย คุณเป็นจระเข้ที่น่ารักมาก จระเข้ที่บินได้แล้วตัวอ้วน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 ฉุนะฮะ เป็นจระเข้ที่น่ารัก เพราะว่าเขาไม่เคยกัดเราเลยหรือว่าเขาอาจจะอยากจะกัดอยู่แต่เขากัดไม่ทันเพราะว่าเรายิงเขาตายก่อน <laughs> นะฮะเรายิงเขาตายก่อนเขาเลยไม่มีโอกาสได้กัดละมั้ง เฮ้ย โอเค ลงมาแล้วเราจะต้องขึ้นไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมนะฮะ ฮึบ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  ไปกันเลย เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เธออยู่ไหน เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ มารับฉันที เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ใครเป็นคนขับ ทำไมถึงไม่มีคนขับ หรือว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ AI นะฮะ ไปกันเลยออกจากที่นี่ยะฮ่ายี่ฮี